คนที่ชอบดำน้ำก็จะลงไปที่ภาคใต้ ลงไปใต้น้ำท้องทะเลไปดูความสวยงามของธรรมชาติ แต่เมื่อวานนี้มันเกิดอุบัติเหตุขึ้นครับ ระหว่างที่เรือกำลังพานักท่องเที่ยวไปดำน้ำ เจ็ดสิบเจ็ด ชีวิต ลอยคออยู่กลางทะเลแบบนี้ครับ สปีดโบ๊ทบันดาหยา สิบเก้า อับปางอยู่กลางเกาะบูบูครับ ห่างจากเกาะหลีเป๊ะไปประมาณสัก สาม กิโลเมตร ที่เห็นสีส้มๆนั่นคือเสื้อชูชีพนะครับที่นักท่องเที่ยวเขาสวมใส่ และนี่ก็คือเรือที่มันค่อยๆจมคุณผู้ชม เจ็ดสิบเจ็ด ชีวิตนะครับ ทุกคนปลอดภัยหมด มีคนบาดเจ็บเล็กน้อย ส่งไปเย็บแผลนะครับ หนึ่งคน สำลักน้ำ ห้า คน ทั้งหมดคุณหมออนุญาตให้กลับบ้านได้แล้ว ถามว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นได้ยังไง ตอนที่เรือเนี่ยออกจากเกาะหลีเป๊ะมุ่งหน้าไปที่เกาะลันตาจังหวัดกระบี่ คลื่นเนี่ยแรงมากๆคุณผู้ชม คลื่นปะทะแรงจนทำให้เรือนะครับ ตัวของท้องเรือเนี่ยมันทะลุน้ำก็เลยทะลักเข้ามา คนขับพยายามประคองเรือเข้าไปยังเกาะเหล็ก พอถึงจุดดังกล่าวก็ให้นักท่องเที่ยวที่มีเสื้อชูชีพกระโดดลงมาจากเรือ เรือมันค่อยๆจมแล้วไง เอาชีวิตออกมาก่อนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ลอยคอรอความช่วยเหลือ ล่าสุดเลยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนำเรือสปีดโบ๊ทรับผู้โดยสารกลับจากเกาะหลีเป๊ะมาส่งที่ท่าเรือปากบารา สองลำ สี่สิบแปด คนแล้วนะครับ แล้วก็มีรถนำส่งไปที่ภูเก็ต สอง คัน นำส่งไปที่เกาะลันตาจังหวัดกระบี่อีก ห้า คันด้วยกัน ทางท่านผู้ว่าที่จังหวัดสตูลบอกว่าเบื้องต้น รายงานเรื่องนี้มายังกระทรวงมหาดไทย แล้วก็เหตุการณ์เรืออับปางในพื้นที่ของสตูลนั้น เป็นในส่วนของเรือนำเที่ยวที่พานักท่องเที่ยวออกไปท้องทะเล เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องไปไล่เช็คดูกันหน่อยว่า ถ้าทางจังหวัดประกาศแจ้งเตือน
ค่ะ
แล้วเรือเอาออกไปได้ยังไง
อืม
ถ้ามีการฝ่าฝืนคำสั่งคำประกาศก็จะมีความผิดทางกฎหมายนะครับ
ค่ะจากสตูลไปที่พังงากันหน่อยค่ะตอนนี้กองทัพเรือทำงานอย่างหนักในการค้นหานักท่องเที่ยวหญิงชาวอิตาลีแล้วก็หญิงชาวไทยที่สูญหายจากเหตุเรือนำเที่ยวดำน้ำที่ชื่อว่าเรือสวรรค์ทัวร์จมในทะเลนะคะห่างจากหมู่เกาะสุรินทร์ที่อำเภอคุระบุรีพังงาเป็นระยะทางสี่ไมล์หากันตั้งแต่ช่วงค่ำของ ยี่สิบสอง ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะเบื้องต้นคาดว่าสาเหตุเกิดจากคลื่นลมแรงนะคะตอนนี้สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาพังงาก็ประสานแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยกันค้นหาผู้สูญหายออกหนังสือคำสั่งให้กู้เรือลำดังกล่าวแล้วก็เรียกเจ้าของเรือคนที่ควบคุมเรือมาสอบสวนข้อเท็จจริงบันทึกถ้อยคำต่อไปขณะที่อีกพื้นที่หนึ่งจังหวัดตราดค่ะเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานพร้อมเรือหลวงศรีราชาระดมออกค้นหาผู้สูญหายทั้งผิวน้ำแล้วก็ใต้น้ำ
ครับ
หลังเรือประมงศิรวิทย์นำโชคซึ่งเป็นเรือที่ลอบเป็นเป็นเรือที่วางลอบปูเนี่ยนะคะคือทำประมงกันนั่นแหละระหว่างเกาะคลุ้มกับเกาะรังเมื่อเย็น
อืม
ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม
ครับ
แล้วขาดการติดต่อไปเลยค่ะเช้ามืด ยี่สิบสอง ธันวาคม
ครับ
ผู้สูญหายคือนายชยพลหรือว่าใต้กงเรือหายไปพร้อมกับลูกเรือชาวกัมพูชา หก คนนะคะเมื่อวานนี้เจอแต่เรือยังไม่เจอใต้กงแล้วก็ลูกเรือค่ะ
ครับอ่ะขอให้ทุกเหตุการณ์ที่มีผู้สูญหายเจอตัวนะครับ แล้วขอให้ทุกคนยังปลอดภัยนะครับ
ค่ะ
ไม่อย่างนั้นการท่องเที่ยวในช่วงสิ้นปีแบบนี้ พอมันมีเรื่องเศร้าอ่ะมันจะได้รับผลกระทบเหมือนกัน
อืม ค่ะ